เป็นแข่งให้เพื่อนตำรวจใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำ ในเรื่องของการ ขับ D-Max นะครับ 2013 นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ แบบขับรุนแรงก็กินรุนแรงนะครับ ก็คือขับในรูปแบบของคนเท้าหนักนะครับ ซึ่ง ไม่แคร์ในเรื่องของการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ สำหรับในรถ D-Max รุ่นนี้นะครับ จากการที่ตัวผมได้สัมผัส กับผู้ใช้เกี่ยวกับเรื่องความประหยัดนะครับ มามากกว่า 10 ปีนะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละท่านนั้น
อิสระ
ก็จะบอกว่า รถตัวเองนั้นวิ่งได้ 1 ถัง 500 กิโลนะครับ บางท่านก็บอกว่าวิ่งได้ 700 กิโล ถึง 800 กิโลนะครับ ซึ่งเงื่อนไขการขับนั้น มีผลมากอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งคนที่ไม่ได้สนใจนะครับว่า จะประหยัดอย่างไรนะครับ ขับแบบรุนแรงนะครับ จะเห็นเลยนะครับ ดังที่ ผมได้ทดสอบณขณะนี้ครับ คือตัวเลขเรียลไทม์นั้นจะฟ้องนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำคลิปในเรื่องของ ขับอย่างรู้ใจcommonrailนะครับ ประหยัดสูงนะครับ ประหยัดถึง 20% up นะครับ 20% up ก็คือนับเงื่อนไขว่า ขับแบบไม่เร็ว แต่ขับไม่ถูกกติกานะครับ เทียบกับการขับไม่เร็ว แต่ขับถูกกติกานะครับ ต่างกัน 20% นะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ขับ อย่างถูกกติกาต่อ ขับอย่างถูกกติกานะครับ ความเร็วสูงกว่าก็ต้องกินกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ ถือได้ว่าการเปรียบเทียบ2วิดีโอนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่า ตัวเลขนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ท่านใช้โดยใช้ วิธีจับเวลานะครับ กับวิดีโอที่ผมได้บันทึกนะครับว่า ในตลอดระยะเวลา 10 กว่านาทีนะครับ การขับ อย่างรู้ใจcommonrailกับ ขับอย่างไม่รู้ใจcommonrailนะครับ ตัวเลขนั้นต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่ง ในความเร็วนั้น ตามสภาพจราจรณขณะนี้นะครับ ก็ความเร็วอยู่ที่
ไฟแดงจ้านะคะ
110 บวกลบนะครับ <laughs>
แต่งงานแต่ไม่ใช่แบบ
การขับนั้นนะครับให้ผลอย่างมากมายทีเดียวนะครับถ้าเราขับอย่างไม่รู้ใจcommonrailก็คือการ สับคันเร่งนะครับหวั่นไหวตามสภาพจราจรที่ อยู่ข้างหน้านะครับซึ่งเราเดี๋ยวเราเร่งเดี๋ยวเราลดนะครับและก็ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือบางรายเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวลดเอาเบรกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับฉะนั้นก็เป็นการขับที่ถูกวิธีอย่างแน่นอนนะครับณขณะนี้ผมไม่มีเบรกเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีแต่การถอนคันเร่งนะครับและก็เหยียบคันเร่งใหม่นะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า ถ้าท่านขับแล้วรถคันนี้ไม่บรรลุเป้าหมายนะครับก็ขอให้ยึดตามนี้นะครับซึ่ง ในกลุ่มของ Isuzu นั้นนะครับ ก็มี ลูกค้ามากมายเหลือเกินนะครับที่ กล่าวกันว่า Isuzu นั้น ไม่เห็นจะทำได้ประหยัดอย่างที่ว่าเลยนะครับซึ่ง วันนี้ผมก็ได้ขุดคุยนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า จริงๆแล้ว ถ้าเราปฏิบัติตามก็สามารถทำได้ใกล้เคียงความเป็นจริงนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับที่ต่ำลงมานะครับสำหรับ Isuzu นั้นเมื่อเทียบกับรถยี่ห้ออื่นๆแล้วนะครับ ก็ถือว่า ตัวเลขนั้นดีกว่าทุกยี่ห้อนะครับถึงแม้เราจะขับในรูปแบบสปอร์ตนะครับ ก็ยังประหยัดสูงกว่าอยู่ดีนะครับซึ่งโดยพื้นฐานแล้วผู้ที่ใช้ Isuzu นั้นก็ เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่า Isuzu นั้น
การจัดงานก็คือวันนี้
ขับอย่างไรก็ประหยัดกว่านะครับ
ช่วงวงเวียนใหญ่ไปจนถึงบริเวณ
สำหรับรถนั้นนะครับ ทุกยี่ห้อนั้นนะครับมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ไม่ใช่ Isuzu นั้นจะดีในทุกๆด้านนะครับก็จะมีบางข้อ ที่อาจด้อยกว่านะครับอย่างเช่นสมรรถนะนะครับ สมรรถนะสำหรับ Isuzu นั้นถ้าเทียบช่วงล่างกันแล้วเมื่อเทียบกับ Ranger นะครับ Ranger All New นะครับก็ Ranger นั้นช่วงล่างเดิม
เพื่อความสะดวกในการ
ก็จะขับได้ดีกว่าร่อนน้อยกว่านะครับ
จราจรหรือว่าขับรถไป
ก็
สามารถที่จะเลี่ยงใช้
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับและก็หลายๆท่านที่ใช้มาแล้วก็คงเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับ
จัดงานค่ะซึ่ง กิจกรรมในวันนี้ก็มีมากมายนะทั้งเรื่องของการแสดงทั้งเรื่องของการแข่งขันกีฬาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยก็เปิดให้ประชาชนนั้น
เหยียบปื๊ดเหยียบปื๊ดนะครับท่านผู้ชมเห็นนะครับตัวเลขจะต่ำลงมามากเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าดูโดยรอบวงเวียนใหญ่นะเวลานี้การจราจรถือว่าโดยรวมยังดีอยู่นะคะจะมีรถที่จะขึ้นสะพานพระพุทธยอดฟ้าแล้วก็สะพานพระปกเกล้าข้ามลงมาทางเยาวราชข้ามลงมาทางถนนเจริญกรุงรถค่อนข้างเยอะค่ะก็ยังคงมีประชาชนที่เดินทางไปไหว้พระทำบุญด้วยส่วนหนึ่ง นะคะแล้วก็ไปซื้อข้าวซื้อของกันในช่วงของท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่มาจากทางถนนจากภักดีพงศ์จะเข้าไปทางวรจักรจะไปทาง
ครับก็ 6 นาทีกว่านะครับ ท่านลองไปเปรียบเทียบกับวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ขับอย่างรู้ใจ commonrail กับขับอย่างไม่รู้ใจ commonrail นะครับ จะให้ผลแตกต่างกันอย่างไรนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอขับ อย่างรุนแรงก็กินรุนแรงนะครับ สวัสดีครับ